ทำอะไรอยู่เด็กๆ หืม ทำอะไรอยู่ หืม ทำยายอยู่เขาน้อย หืม เฮ้ยตาหนูสีฟ้าจริงด้วย หืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฟูฟูนะลูก ไม่ฟูฟูนะ ไม่ฟูฟูแล้ว แม่สอนอะไรมา ไม่เอาไม่ฟูฟูนะลูก ไหนไหน ไม่เอาไม่เอาฟูฟูนะ อ่าอยู่ข้างในเยอะเลย ไม่ฟูฟูใส่พี่ น้องดำ ดำ หรือดำตาฟ้าด้วยเลย <laughs> มีบ้านทุกตัวแล้วเนาะ พี่จะขึ้นมาหาทุกวันเลย เดี๋ยวมาใหม่นะ